สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับเราจะจับเจ้าตัว Maestro มาชนกับเจ้าตัว Bambino นะครับ ก็ว่าง่ายๆคือมันเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อ หรือว่ามันเป็นนาฬิกาพิกัดเดียวกันเลยนะครับ เป็น case size เดียวกันนะครับ คือเรือนนึงเนี่ยออกแนว contem อีกเรือนนึงออกแนวคลาสสิกนะครับ ซึ่งทั้ง2เรือนเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าเห็นตากันมาพอสมควรแล้วล่ะ โดยเฉพาะเจ้าตัว Maestro ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นในรูปแบบของหน้าเขียวสายสเตนเลสเนาะ วันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นตัวเรือนทองนะครับ สายหนังสีดำนะครับ ซึ่งยอมรับเลยทาง Orient เนี่ยเวลาทำนาฬิกาแบบเดรสสายหนังมาเนี่ยมันถูกใจไม่รู้มันดูดีไปหมดนะครับ บอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ย ดูดีทั้งคู่แล้วก็รับรองว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหานาฬิกาแบบแนวแบบเรือนสีทอง ไม่ว่าจะเลือกแนวไหนดีนะผมว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะได้คำตอบแน่นอนนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็น 2 รุ่นที่อยู่ในพิกัดเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคกับรุ่นกันก่อนนะครับ ถ้าเราเทียบกันเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยจะตัวเรือนอยู่ที่ 40 ก็คือเป็นตัว AC0E03S นะครับ เป็นตัว Maestro นะครับ อีกตัวนึงเนี่ยก็รหัสตามนี้นะครับ ตัวเรือนเขาจะอยู่ที่ 40.5 ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกต คือถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตผมหลายๆคลิปเนาะเพื่อนๆจะแยกออกว่า เราจะดูได้เลยว่าหูสายของแต่ละเรือนเนี่ยมันเป็นหูสาย 20 หรือว่าเป็นหูสาย 21 ดูง่ายเลยครับ ก็คือดูตามสไตล์ของเขา ถ้าสไตล์ไหนออกแนวคลาสสิกวินเทจหน่อยจัดๆหน่อยก็จะเป็นลงเลขคี่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไหนที่ออกแนวร่วมสมัยหน่อย ดูออกแบบ ลุคใหม่ๆหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะออกเป็นเลขคู่นะครับ อย่างหูสายทั้งสองเรือนนี้ก็จะมาเป็นแบบ 20 กับ 21 นะครับ ส่วน lug to lug ก็ต่างกันเพียงตึงเดียวเท่านั้นเอง น้ำหนักก็ตึงเดียวนะครับ 65 กับ 57 นะครับ ไม่เยอะเลย ก็ทั้ง2เรือนเนี่ยเป็นพิกัดเดียวกันอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ การเดินเครื่องของเขาก็เป็นเครื่องเดียวกันนะครับ F6722 การสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 40 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ แฮกเข็มวินาทีได้นะครับ ทั้งคู่เป็นนาฬิกาทรงเดรสเหมือนกันนะครับ เป็นนาฬิกาเรือนทองเหมือนกัน หน้าขาวเหมือนกันอีกนะครับ สายหนังดำเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ เลือกยากจริงๆนะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับ ก็ประชนกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูในตัวของ Maestro ก่อนนะครับ หรือว่าเป็นแนวออก นาฬิกาเดรสใน Collection Contemporary นะครับ Contemporary ก็หมายถึงเป็นนาฬิกาพิกัดอยู่ในสไตล์ออกแนวร่วมสมัยนะครับ ก็อยู่แนวแบบกลางๆ ก็สังเกตหูสายที่เป็นหูสายเบอร์ 20 นะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งที่มันโดดเด่นของเขาก็คือความไม่โดดเด่นนั่นเอง คือนาฬิกามันลุกออกเรียบๆ clean ๆนะครับ ออกแนวมินิมอลนะครับ เป็นนาฬิกาลูกที่ใส่ได้ทุกวันนะครับ เป็นนาฬิกาเรือนสีทอง ตัดกับหน้าปัดที่ออกเป็นแบบสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนช่องวันที่เนี่ยคือแบบชัดเจนเลยไม่เล่นขอบไม่เล่นอะไรก็คือออกแนวมินิมอลอย่างชัดเจน เป็นนาฬิกาลูกที่เราสามารถใส่ได้ทุกวันนะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัติเรือนเริ่มต้นเลยก็ยังได้นะครับ เรือนนี้ก็จะมาในรูปแบบของเรือนทองสายหนังสีดำนะครับ หูสีทองนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ต้องการลุคนาฬิกาออกแบบเรียบๆ clean หน้าสีแบบ ขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนแบบออกแนวทองๆหน่อยเนี่ย ก็เรือนนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ก็คนที่ใส่เรือนประมาณนี้ก็น่าจะชอบประมาณแบบนาฬิกาลุคแบบใส่กับชุดไหนก็ได้ จะไปเที่ยวก็ได้นะครับ จะทำงานก็ได้นะครับ ลุคนี้ก็ออกแนวแบบกลางๆนะครับ ใครอยากได้เรือนเดียวจบเรือนสีทองก็เรือนนี้ก็เป็นคำตอบเหมือนกันนะครับ พออีกเรือนนึงเนี่ย ตัวนี้จะเรียกว่า Bambino ละ Bambino นี้จะออกแนวในวินเทจแบบเป็นนาฬิกาคล้ายๆเป็นนาฬิกาพกไขลานแบบมีสายนะครับ ก็ออกแนวแบบ เก่าๆหน่อยนึงนะครับ ตัวกระจกเนี่ยทำเป็นทัชเหล็กแบบบล็อกนะครับ หรือว่าเป็น mineral แบบบล็อกนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะออกแนวโค้งๆหน่อยนะครับ ก็ออกแนวแบบวินเทจเลยอะ vintage style เลยนะครับ ตัวเรือนเหมือนนาฬิกาพกไขลานนะครับ ตัวเม็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะการขัดตัวเรือนเนี่ยก็ค่อนข้างมีมิติพอสมควรนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาเนี่ยจะสูงกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 11,000 นะครับ ก็นี่นะครับนี่คือป้ายของเขา ก็ราคาของเขาจะสูงกว่านิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าพิกัดตัวเรือนตัวเครื่องอะไรจะเหมือนกันหมด แต่การทำตัวเรือนต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบออกแนวเก่าๆวินเทจหน่อย แล้วก็ดูแบบหรูนิดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาชนกันเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะแยกกันได้พอสมควรนะครับ เนื้องานที่แบบขัดออกแบบเงาทั้งหมดกับขัดออกแบบมีมิตินะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ แต่ทั้งสองเรือนเนี้ยคือพิกัดเดียวกันนะครับ เครื่องเดียวกันนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือของผมเนี่ย เวลาผมใส่เจ้าตัว Bambino เนี่ย ก็ให้ feeling แบบนาฬิกาออกคลาสสิกดูเก่าๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบคนที่ชอบลุคเก่าๆหน่อยนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็นMaestro หรือว่าตัว Contemporary เรือนเนี้ยก็ feeling ใส่ได้ทุกวันนะครับ ใส่ทำงานนะครับ แล้วก็ชื่นชอบสีทองเป็นพิเศษอยู่แล้วเนี่ย เรือนนี้ก็จะดูแบบดูดีดูปรับลุคได้นะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ทั้ง2เรือนนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยผมเห็นว่ามันมีสไตล์คล้ายกัน แล้วก็บางรุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะของ Bambino เนี่ยมันมีหลายสีเหมือนกัน แล้วก็ทาง Maestro เหมือนกันก็มีหลายสี แต่วันนี้ผมหยิบมาทั้ง2เรือนที่มันมี ลุคแล้วก็สไตล์ที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือหน้าขาวสีทองนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับสายหนังที่แบบดูเผินๆอาจจะเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายกันนะครับ คล้ายกันแหละนะครับ ไม่ต่างกันมาก อย่างหูสายที่บอกไปทางต้นคลิปเนาะพิกัดเนาะกับ 20 กับ 21 ดูเผินๆแล้วมันก็เหมือนไซส์เดียวกันเลยนะครับ แต่ก็แตกต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ แต่ก่อนจากกันเนาะ ตอนนี้ทางร้านวิมลท่าแพนะครับ ก็จะมีบริการทาง Shopee เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆที่สะดวกทำการสั่งซื้อทาง Shopee นะครับ ถ้าเกิดมาติดตามกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้คูปองส่วนลดเพิ่ม 300 บาทนะครับ จากราคาส่วนลดเพื่อนๆสามารถลดเพิ่มไปอีกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคูปองจากทางร้านค้านะ ไม่รวมจากทาง Shopee ถ้าเพื่อนๆมีของทาง Shopee มีบัตรเครดิตตัวไหนที่สามารถลดเพิ่มได้อีก เพื่อนๆก็จะสามารถลดเพิ่มได้อีกนะครับ ยังไงผมฝากเพื่อนๆไปกดดูหน่อยเนาะ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเจ้า Maestro กับเจ้าตัว Bambino ไว้ประมาณนี้นะครับ ผมว่า2เรือนเนี้ยมันเป็นเรือนที่ใกล้กันมากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ